แบ่งปันตาแบ่งปันแล้วครับ ครับสวัสดีวันที่ สิบสาม เดือนมกราเอ่อเดือนเมษายนครับทุกคนขอโทษทีครับเมื่อคืนหนักไปหน่อยโอเคทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดอรุณราชวรารามวรวิหารครับเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆครับอากาศสบายๆนะครับตอนนี้ไม่ร้อนแล้วครับผมจะให้ดูบรรยากาศของวัดอรุณในช่วงเย็นๆนะครับ ที่นี่ก็จัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์เหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้คือให้ดูซุ้มประตูตกแต่งนี่ครับนี่ใช่ไหม อ่าผมว่าทีมงานของวัดอรุณน่าจะเป็นคล้ายๆประมาณอเจ้าครับทุกคนคล้ายๆแบบว่าคือแบบ สไตล์ย้อนยุคครับแล้วก็นี่ครับการประดับประดาตกแต่งก็เป็นวัสดุที่รีไซเคิลนะครับเป็นพวกกระด้งสานไม้ไผ่พวกนี้ครับทุกคนนี่เห็นไหมครับสวยงามมากเลยครับก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิถีไทยแท้ๆนะครับทุกคนว่า ในวันสงกรานต์นี้ครับนอกจากว่าเราจะเล่นน้ำกันตอนกลางคืนนะครับกลางวันนี้ครับเราทำอะไรกันบ้างครับทุกคนเราจะให้ดูว่าสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเราครับที่เราสืบทอดกันมาครับเราก็อยากให้สิ่งเหล่านี้ครับ มีความเขาเรียกว่าอะไรครับก็คือ มี การรักษาไว้แล้วก็ สืบไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราครับนี่ครับนี่ครับให้ดูครับว่าที่วัดอรุณนี่ครับเรามีอะไรที่น่าสนใจบ้างทุกคนทีมนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับ ต่างชาติที่เขาคลั่งนี่ครับคลั่งชุดไทยนี่ครับ ก็ยังก็ยังแต่งชุดไทยมานะครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับผมว่ามันเป็นทีมที่ เป็นทีมที่เข้ากับงานของสงกรานต์บ้างทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่แต่งชุดไทยเที่ยวงานสงกรานต์ที่วัดอรุณนี่ครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับก็ที่จะให้ดูนะครับก็เป็นการขนทรายก่อเจดีย์ทรายเข้าวัดครับนี่ครับก็วันนี้จะพาไปดูเลยครับอีกมุมมองหนึ่งของ ประเพณีไทยนะครับจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของเราก็ได้ครับว่านอกจากการเล่นน้ำสนุกสนานในแถวข้าวสารหรือว่าแถวสีลมนะครับการมา ทำบุญไหว้พระรดน้ำดำหัวทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่นี่ครับก็เป็นประเพณีสืบทอดกันมาซึ่ง เราควรจะอนุรักษ์และก็รักษาไว้ครับเห็นไหมครับทุกคนจริงๆประเพณีสงกรานต์ที่บ้านเราเนี่ยครับ คือเราสืบทอดกันมาช้านานเราไม่ได้ว่าเพิ่งมาบูมเมื่อปีสองปีแต่ว่าเราทำแบบนี้ครับเป็นประเพณีแบบนี้มากันมาช้านานเห็นไหมครับ ซึ่ง พอเราทำเสร็จนะครับ ต่างชาติไม่ว่าเพื่อนบ้านเราที่น่ารักน่ารักรอบๆบ้านเรานะครับ ก็อยากจะมีแบบนี้บ้างแต่ว่าจริงๆ คือสิ่งพวกนี้มันไม่สามารถที่จะทำได้ภายในปี สอง ปี หรือว่าภายใน ห้า ปีนี่ครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานๆครับทำไปตลอดนี่ครับ ตรงมุมนี้นะทุกคนนี่ครับ ก็จะเป็นการมารดน้ำขอพรถวายสังฆทานนี่ครับ ให้แก่พระเจ้านี่ครับ ทุกคนนี่ครับ เป็นวัน Family นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ วันมหาสงกรานต์ก็คล้ายกับวันเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็เป็นเป็นวันแห่งครอบครัวครับ เป็น Family Day ครับทุกคนก็เป็นวันที่ทุกคนออยู่ร่วมกัน แล้วก็ใช้เวลานี้ครับทำกิจกรรมร่วมกันครับ เช่นการก่อเจดีย์ทรายครับ ผมว่าการก่อเจดีย์ทรายก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับ ที่ให้ทุกคนในครอบครัวนะครับ ได้มีเวลาร่วมกัน ได้มีกิจกรรม ทำร่วมกันครับ ปีละครั้งก็ยังดีครับทุกคน ซึ่งทุกวันนี้ก็พูดง่ายๆนะครับว่าการที่คนเราจะมาญาติพี่น้องจะมาอยู่รวมหน้าพร้อมตากันครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากมากครับ ในช่วงเวลาที่เราต้องทำมาหากินนี่ครับ นี่ครับทุกคนตรงมุมนี้ก็จะเป็นการรดน้ำดำหัวพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่นี่ครับ ก็จะมีตั้งแต่วันเสาร์วันศุกร์ครับนี่วันพฤหัส วันอังคารวันพุธนี่เห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ใครเกิดวันไหนครับ ก็อธิษฐานแล้วก็ รดน้ำ กับพระประจำวันเกิดของตัวเองได้ครับนี่ครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณรอบๆนะครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ วัดอรุณช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ สามารถเที่ยวชมได้จนถึงสองทุ่มเลยครับทุกคนนี่ครับ ซึ่งปกตินะครับ ทางวัดก็จะเปิดให้ถึงแค่ประมาณ สักราวๆหกโมงเย็นนี่ครับทุกคน เนี่ยครับก็ตรงนี้จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ เป็นเวทีกิจกรรม ผมว่าหน้าช่วงเย็นนี้จะมีเป็นดนตรีนะครับ การฟ้อนรำหรือว่าแสดงศิลปะต่อสู้ต่างๆนี่ครับนี่ฮะ แสงช่วงตอนสี่โมงห้าโมงเย็นตอนนี้มันสวยมากมากเลยครับนี่ว่า ทุกที่ทุกมุมเลยครับจะเป็นมุมถ่ายรูปตลอดเลยครับนี่ครับผมจะไปถามคุณป้าที่ร้านเช่าชุดไทยนะครับว่าในช่วงสงกรานต์นะครับชุดไทยยังเป็นที่นิยมแล้วก็ยัง เป็นที่ชื่นชอบของชาวเอเชียสาวๆเพื่อนบ้านเราหรือเปล่าครับทุกคนนี่ครับ จริงๆนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสมาเที่ยวนะครับการแต่งชุดไทยมา เข้าวัดนะครับขอพรรดน้ำดำหัวหรือว่าการก่อเจดีย์ไซน์นี่ก็เป็นกิจกรรมที่ ผมว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับเป็นน่าสนใจมากๆนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับการก่อเจดีย์ไซน์นี่ครับนี่ฮะ เราเคยเราเคยมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับแล้วตอนนี้เขาก็เป็นที่น่ายินดีว่า ทางบ้านเรานี่ครับทาง กรุงเทพมหานครหรือว่าทุกที่ครับทุกภาคส่วนก็พยายามรื้อฟื้นนะครับ ประเพณีวิถีดั้งเดิมของเรานะครับ การก่อเจดีย์ทรายนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ การนำทรายเข้าวัดนี่ครับ ทุกคนนี่ครับ ก็ตามที่คุณยายเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า คือเรามาเข้าวัดเข้าวาแล้วก็ เหยียบทรายนำพวกเศษดินเศษทรายออกจากวัดไปเยอะมาก ก็ปีละครั้งที่เราก็ต้องนำทรายนำเศษดินที่เราเหยียบออกไปนะครับ เอามาคืนที่วัดด้วยครับนี่ฮะทุกคน นี่ครับ ฮัลโหล Happy New Year <laughs> สอบถามแล้วไม่ใช่คนไทยครับทุกคน <laughs> นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ จะเป็นขันเล็กๆนี่ครับ เอาไปก่อเจดีย์ทรายนี่ครับ เห็นไหมครับ เด็กๆก็จะชอบกันนี่ครับ ก็ ปัจจัยก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ ทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ ดูคึกคักดีนะทุกคนอาจจะไม่ดูแบบวุ่นวายเหมือนที่ผมเคยไปถ่ายตอนสงกรานต์เมื่อคืนนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นแบบ วิถีดั้งเดิมชีวิตนี่ครับ ทุกคนเห็นไหมครับ คุณ ป้าขายขนมตาลนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นขนมไทยแท้ดั้งเดิมนี่ครับ
ไม่รู้ เดี๋ยวกลับไปบ้านเฮ้ยใครโอนก็ว่าไปห้าบาท
นี่ครับ ขนมตาลอร่อยไหมครับ <laughs>
อร่อยมากมายเลยค่ะพี่บรรยายไม่ถูกเลยค่ะ
จริงเหรอครับ กินแล้วท้องไม่เสียนะครับ
จ้า
<laughs> น่ากินนะครับ เดี๋ยวผมมาอุดหนุน
จ้า อร่อยด้วยจ้ะ
อืมทำเองป่ะครับ
ขนมตาลอร่อยอย่างเดียวนะแม่ค้าก็งั้นๆแหละค่ะ
ทำเองใช่ไหมครับ ทำเองหรือว่ารับมาครับ
ทำเองค่ะพี่ทำกับมือพี่
<laughs> โอเค
เค็มไม่ต้องว่านะขี้มือแม่ค้านี่แหละ
<laughs> ใครนะครับ อยากมาลองทานอาหาร อาหารของหวานไทยๆนี่ครับ ขนมห่อใบตองครับ นี่ครับ ใบตองกู้โลกครับ นี่ครับ นี่ครับ ขายจนถึงวันที่สิบห้าเลยใช่ไหมครับนี่ฮะ
จ้าจ้าใช่ใช่พี่สิบหกพี่สิบหก
ถึงสิบหกเลยใช่ไหมครับโอเค
ใช่พี่
ขอให้ขายดีๆนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นข้าวแช่แม่เล็กสกิดใจครับนี่ครับ เราเคยได้ยินแต่ณัฐวุฒิสกิดใจครับ อันนี้แม่เล็ก อันนี้ขายหมดแล้วเหรอครับ โอ้เสียดาย อันนี้แม่เล็กเลยครับ ทำไมแม่เล็กหน้ายังเด็กเลยครับ <laughs> อันนี้เป็นลูกสาวแม่เล็กใช่ไหมครับ <laughs> อ้าวแล้วแม่เล็กอยู่ไหนครับ <laughs> โอเคโอเคแซวเล่นแสดงว่าขายดีข้าวข้าวแช่ ขายดีครับปกติขายชุดเท่าไหร่ครับ
ปกติชุดใหญ่ร้อยยี่สิบค่ะ
อ๋อ แต่วันนี้ขายเกลี้ยงเลยใช่ไหมครับ คนไทยหรือต่างชาติเขาชิมนะฮะ
คนไทยค่ะ
อ๋อโอเค หากินยาก เหรอครับพรุ่งนี้ขายไหมครับ
ขายค่ะ
โอเค จอง จองให้ถ้วยหนึ่ง <laughs> โอเค ขอบคุณครับ อืม นี่ครับ อันนี้ข้าวเหนียวถั่วดำฟักทองแกงบวชสาคูเปียกตะโก้ข้าวเหนียวหน้าต่างๆครับนี่ฮะ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ อ๋อนี่ครับ อันนี้เขาเรียกอ่า
ปลากิมไข่
เออปลากิมไข่เต่าใช่ครับปลากิมไข่เต่า
ป้ายออกมา
อืม อันนี้คือ
อันนี้ปลากิมไข่เต่า
ต้องต้อง
หวานต้องใส่หวานก็ใส่
หวานกับเค็มด้วยกัน
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นของแคงมะพร้าวอ่อน
ครับ
นี่ของแคงมะพร้าว
อืมชุดเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าบาทใช่ไหมครับ ขอชุดหนึ่ง เดี๋ยวอุดหนุนแม่ค้าก่อนครับ น่ากิน From
Vietnam.
Vietnam. Okay. How to say Happy New Year? Happy New Year in Vietnamese. How to say
Kia là
Happy New Year in Vietnam?
Uh, Happy New Year Việt Nam à?
อ่า
Happy New Year Việt Nam là sao? Đây. Anh hỏi là ý hỏi là Happy New Year Việt Nam.
อ่าเวียดนาม Say.
À Tết á. Tết bây giờ trả lời sao?
สวัสดีปีใหม่ in Thailand.
Hỏi Tết của Việt Nam, Tết của Việt Nam nhưng mà đang không vấn đề
Yeah. How to say Vietnam Happy New Year?
Happy chúc mừng năm mới.
Chúc mừng năm mới.
Chúc mừng năm mới.
Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. <laughs> Okay.
Happy New Year.
Yeah, Happy New Year in Thailand now. Happy New Year. Húc húc mừng năm mới.
Chúc
Chúc mừng năm mới. Okay.
Chúc mừng năm mới.
Thank you. ลูกค้าชาวเวียดนามเอาให้กล่องหนึ่งครับ เดี๋ยวผมมาเอา จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับแม่ค้าโอเคเดี๋ยวถือไปด้วยก็ได้ Chúc mừng năm mới.
ภาษา
ภาษาเวียดนามครับหน้าตาเหมือนคนไทยนะ You look like Thai people. อืม Good นะ Good nice. โอเคนี่ครับ Thank you.
Chúc mừng năm mới.
Chúc mừng năm mới. Happy New Year. โอ้ร้านค้าที่นี่ก็ดูคึกคักมากครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับเนี่ยครับร้านเช่าชุดไทยนี่ครับผมนึกว่าสงกรานต์จะปิดนะครับ ไม่ปิดนะครับทุกคน ยังเปิดเหมือนเดิมครับนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณป้า สวัสดีเช่าชุดไทย เป็นไงชุดไทยยังหาอยู่ไหมครับตอนนี้
ไม่หายนั่งเก็บมัดจำปวดหัว
อ๋อดีขึ้นใช่ไหมดีขึ้นเนาะดีครับ
พอที่หายเก็บมัดจำเลยปวดหัวเก่านี่ไงมันปวดหัวเก่าเก็บมัดจำ
ดีครับ ไม่ตอนนั้นที่มาทำก็เห็นบอกว่าชุดไทยหายบ่อยอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยเก็บมัดจำไง
อ๋อโอเค
เก็บมัดจำแล้วก็จะปวดหัว
แต่ก็ดีขึ้น
เพราะบางทีมัดจำไว้พันบอกสองพัน
อืมครับครับทำไมสงกรานต์ไม่หยุดบ้างล่ะครับ ไม่หยุดพักผ่อนบ้างล่ะครับ สงกรานต์ ช่วงทำเงิน <laughs> คุณป้าบอกช่วงทำเงิน โอ้นี่ครับดูดิครับ นอกจากฝรั่งต่างชาติเขาจะคลั่งสงกรานต์เขายังคลั่งชุดไทยด้วยนะครับ ทุกคนนี่ครับอ่าทุกคนตอนนี้ที่ร้านผมจำชื่อร้านไม่ได้ครับป้า
ป้าแหม่ม
ป้าแหม่มครับ ถ้าใครจะมาเช่าตอนนี้ต้องมีมัดจำนะทุกคน จากเมื่อก่อนไม่มีครับ <laughs> เพราะว่าชุดหายบ่อย <laughs> คือต้องเช่าครับต้องเห็นใจนะครับพ่อค้าที่นี่คือแบบชุดหนึ่งก็หลายตังค์ครับ ก็มัดจำก็ได้เงินคืนครับเวลาเอาชุดมาคืน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ แต่งชุดแต่งทำหน้าทำผมให้ฟรีด้วยครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นฝ่ายหนุ่มๆครับนี่ฮัลโหลสโลสวัสดีครับ Where you come from ใช่
China.
China 你好
你好。
你好你好好看 handsome handsome yeah <laughs> นี่เป็นคนจีนครับทุกคนนี่ครับใครแต่งชุดไทยก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นเศรษฐกิจที่สะพัดมากครับทุกคนนี่ครับไม่นอกจากจะเป็นเอเชียแล้วก็มีชุดนี่ครับเป็นแขกด้วยครับโอ้ <laughs> นี่ครับเห็นไหมครับนี่เป็นครอบครัวเลยครับน่ารักนี่ครับพ่อแม่ลูกลูกชายนี่ครับเห็นไหมทุกคนนี่ครับนี่นะครับทุกคนอันนี้คือเป็นการการเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆครับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจริงๆว่านอกจากเราจะโปรโมทแล้วครับทุกคนก็คือสงกรานต์นะครับเรายังแทรกครับมันเป็นการการซึมซับทุกอย่างไปไปพร้อมกันเลยครับทุกคนซึ่งซึ่งนะครับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับที่มันไม่ใช่ว่าเป็นนโยบายของทางรัฐบาลของเราครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิถีประเพณีชีวิตของเราจริงๆครับซึ่งการทำอย่างนี้ครับทำให้ต่างชาติเขามีความหลงไหลมีความแบบว่าประทับใจในในสิ่งที่เรามีครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะนี่ครับมาทีไรก็รู้สึกประทับใจแล้วก็อิ่มเอมกับการที่ได้เห็นชุดไทยครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับว้าว <laughs> นี่ครับเห็นไหมครับไม่เฉพาะวัยรุ่นนะครับทุกคนตอนนี้ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่แต่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลูกเนี่ยครับแต่งชุดแต่งชุดไทยหมดเลยครับนี่ฮะสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ <laughs> นี่ครับโอ้โหนี่ครับทุกคน เห็นไหมครับนี่ครับอันนี้ครับนี่ครับนี่ครับแล้วช่วงเวลาสักหกโมงเย็นนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินครับสาวๆชุดนี้ครับเห็นไหมครับแต่งเองถ่ายกันเองด้วยครับทุกคนนี่ครับมีฮัลโหล Happy New Year Happy New Year Yeah.
ว้าว
You too. Thank you.
สองสาวชุดไทยครับ
多拍几张没关系，多拍几张有吗？
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนนะครับ ค่อยไป ว้าว สวยมากเลยครับทุกคน ว้าว ทุกคนทางนี้ให้ดู ให้ดูทางนี้ครับ สาวๆมาเป็นแก๊งเลยครับ เห็นไหมครับ คือเขาเขาไม่ได้มาเฉพาะเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ แต่ว่าการที่มาแต่งชุดไทยนี่ก็คล้ายๆเป็นการโปรโมทบ้านเราไปในตัวเลยครับทุกคนนี่ครับ Hello Happy New Year everyone. Where you come from?
Malaysia.
你好 <laughs> So beautiful dress. <laughs> Thank you. Hi hello สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Happy New Year.
Happy New Year. Thank you.
Thank you. <laughs> อ๋อสาวๆมาเลเซียครับ Hello guys Happy New Year.
Happy New Year.
Where you come from?
From Taiwan.
Taiwan. Wow 你好<laughs> You look like Thai.
你好。
So handsome. And this dress.
Thank you.
<laughs> You not go to the water festivals? To
Yeah, tomorrow, tomorrow,
tomorrow.
tomorrow.
Where are you going?
呃呃，
都，
明天吗？
诶，他说明天吧，要去哪里玩？
ข้าวสารสีลม
靠山，靠山荣。
基隆。
Oh ข้าวสาร It's really fun. I went to last night.
Okay.
Yeah thank you.
Thank you.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกาย Hello คนไทยป่ะครับ
Friend
อ๋อ friend ไต้หวันไต้หวัน
yes
โอเค Happy New Year. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวอันนี้คนไทยเจอแล้ว
ใช่ค่ะ คนไทยอะค่ะ
คนไทยใช่ไหม
ใช่
你好
เอาอีเอาอี
<laughs> สอบถามหน่อยครับทำไมแต่งชุดไทยมาที่นี่ครับ
โอ้ย
<laughs> อ๋อเจ้า
มาทั้งทีเออ
เอาจริงๆวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ เราต้องแต่งชุดไทยเข้าวัดทำบุญใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ แม่นแล้วแม่นแล้ว
ต้องอนุรักษ์
เอาแม่นแล้ว
แม่นแล้วแม่นแม่นพี่ยูทูบไหนอะช่องไหนอะ
<laughs> โอเคอันนี้ไทยแท้ เอาฝากช่องด้วยนะครับ ข้าวในดอก channel ครับ
อ๋อ
ใช่ทำรีวิวเกี่ยวกับท่องเที่ยวนี่แหละครับ
โอเค
อืม
เดี๋ยวจะเข้าไปดูให้
รู้สึกดี รู้สึกดีใจว่าเราเราเห็นคนไทยและต่างชาติเขาเขามาแต่งชุดไทยที่นี่ครับ
ใช่
รู้สึกในฮิตนะฮิตตลอดเลยครับตั้งหลายปีแล้ว
ใช่
ขอมีความสุขในวันปีใหม่นะครับครับ
เช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ค่ะ
จะให้เป็นนางเอกช่องครับ <laughs> นี่ครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะข้ามไปที่วัดโพนะครับ จะไปที่วัดโพให้ดูบรรยากาศที่วัดโพนะครับ แต่ตอนนี้ขอเก็บบรรยากาศที่วัดอรุณก่อนนะครับทุกคน ช่วงเย็นๆนี้ครับ ว้าว ทุกมุมครับ Hi Hello <laughs> สาวขี้อายครับเขาเขาเขาอายครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่าทุกคนนี่ครับ ให้ดูข้างล่าง นี่ครับก็คือกลางวันนี่ครับก็หนุ่มๆสาวๆเขาก็จะใช้เวลานี่ครับมาถ่ายรูปแต่งชุดไทยแต่ว่าพอพระอาทิตย์ตกดินก็ก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันตามปกตินะครับทุกคนเห็นไหมฮะนี่ นี่ สาวๆอู้คนนี้น่ารักมากเลยทุกคน นี่ครับ สาวจีนน่ารักมากนี่ครับผมถึงว่าเม็ดเงินสะพัดมากครับในช่วงสงกรานต์บ้านเราเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ
应该有好看的，没没有。哦，因为
ก็ จริงๆคือวันสงกรานต์นะครับก็เป็นวันครอบครัวแล้วก็วันเป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะครับทุกคนก็ ก็ฝากให้กับหลายๆคนนะครับกลับบ้านก็อย่าลืมนะครับทุกคนก็ไปรดน้ำดำหัวนะครับอ่า อ่าไหว้ขอพรจากผู้ใหญ่บ้านเรานะครับทุกคนเพื่อเป็นสิริมงคลครับ นี่ครับทุกคนให้ดู นี่ ก็ชุดไทยก็สามารถเช่าได้นะครับอยู่ตรงด้านหน้าทางเข้าเลยครับทุกคนของป้าแหม่มครับนี่ครับ ป้าแหม่มก็จะมีชุดให้เลือกหลากสีนะครับแล้วก็จะมีพวกอ c เซสซอรี่เป็นพวกกำไลกังวานข้อมือข้อแขนร่มตรงนี้ให้ให้เช่าด้วยนะครับนี่ครับ อากาศจะร้อนแค่ไหนนะครับทุกคนแต่ว่า นักท่องเที่ยวก็สู้ตายเหมือนกันทุกคนนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เราจะบอกว่าฝรั่งต่างชาติคลั่งสงกรานต์คลั่งชุดไทยก็ไม่แปลกนะทุกคนเพราะเขาก็เป็นที่นิยมจริงๆครับนี่ฮะ ตรงหน้าวัดอรุณเจดีย์วัดอรุณนะครับก็จะมีเตียงนะครับเป็นเตียงไม้นะครับของอ่า พระเจ้าตากสินนะทุกคนซึ่งคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยแท้หรือคนไทยเชื้อสายจีนนะครับเขามีความเชื่อว่าการลอดใต้เตียงของอ่าของพระเจ้าตากสินนะครับจะช่วยปัดเป่าพวกเคราะห์ร้ายต่างๆแล้วก็นำความโชคดีมาให้กับตัวเองครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับหลายคนก็มีการลอดนะครับคลานคลานลอดใต้เตียงของพระเจ้าตากสินนี่ครับก็ใครที่มาวัดอรุณนะครับก็อย่าลืมนะครับก็มาสามารถทำ ตรงนี้ได้ครับแค่นี้ลอดใต้เตียงเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ตัวเองครับ
แบ่งปันตาแบ่งปันแล้วครับ ตา ไม่ต้องเยอะโอเค ดีๆครับดีๆนะครับส่งน้ำพระเสร็จแล้วก็ไหว้พระด้วย
ให้ดูหนุ่มๆครับทุกคนนี่ครับกำลังถ่ายภาพกันครับทุกคนน่ารัก เราเห็นบรรยากาศของครอบครัวนะทุกคนนี่ครับเรารู้สึกว่าเราดีใจเรามีความสุขมากเห็นไหมครับ นี่มาเป็นครอบครัวน่ารักมากเลยฮะเนี่ย ออกร้านขายของนะครับทุกคน ก็ในโอกาสของวัน ปีใหม่ไทยนะทุกคนก็แอดก็ขออนุญาตนะครับทุกคนอวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในปีที่จะมาถึงนี้ครับทุกคนแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับทุกคนเนี่ย ให้ดูครับทุกคนนี่ครับนี่ฮะ ก็เดี๋ยวผมจะนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากไปที่ วัดโพนะทุกคนว่าตอนเย็นวัดโพนี้เขามีกิจกรรมอะไรให้เราดูบ้างครับทุกคนนี่ครับ